ที่เป็นคนที่มีค่าหัวเยอะมากเลยนะครับ 10M เลยนะก็ว่าได้นะฮะ เวลาค่าหัวใครมาไม่รู้นะครับ ไปกัน
เราทำ
เราจะไปไหนดีอะ
ไปเกรียนคนไง
ไป อ๋อ ไปเกรียนเด็กอะ เอาผลไปเกรียนเด็กไหม
ไม่อะ เอาปืนพิษไปยิงเด็กตาย
เออ ไป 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 ไปก่อน เริ่มแรกก็ต้องไปที่เกาะลิง เพราะว่ามันมีคนชุลมุนอยู่เกาะลิงเต็มเลย มีอัลปาก้า มีคนใช้ผลอัลปาก้ารอด้วยนะ ตัวรอนะ
เออ ตัวไปหาไอตัวเหลืองนั่นดิ ขายตัวเหลืองนั่นดิ ตัวเหลืองนั่นอะ ตัวสีทองอะ มันมีตัวสีทองอยู่เกาะลิงอะ ไอเจียวเรืองแสงอะ
กูบัก กูบัก สกิลกูบัก
ตู้มกลายเป็นโกโก้ครันช์อะ ตกน้ำตาย เราเจอ
สกิลกูบัก
เราเจอคนเกรียนคนใน
สกิลกูบักอะ
ตุ้ม ตุ้ม ดาเมจ ดาเมจ 400
เฮ้ย เอา เอา เอา
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ลัน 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 แล้วก็ตุ้ม ตาย เอาจริงๆนะ มาเกรียนคนหรือกูมาตายเนี่ย
กำลังไป กำลังไป รอก่อน แป๊บ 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 กำลังไป กำลังไป
เอามาดิ
อู้ ตกน้ำ ตกน้ำ
กูโชว์ค่าหัวให้คนอื่นดูดิ 10M เอา
เอา ไม่ยังจะฆ่าดิ
ไอ้แค่นี้ค่าหัว แต่กูเห็นเป็นเลข 5 ค่าหัว 9M ไอ้มินมันเล่นต่อ
มาแล้ว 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 มาดิ
มาถึงปุ๊บตายปั๊บ
เดี๋ยวแป๊บ ขอเข้าไปก่อนนะ
เอ็งเห็นใจเกเรไหม ตู้มมันมาละ
โอ้โห
มันกระโดดทับคุณ
เฮ้ย
ไอ้เชี่ย
ใช่ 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 จับมาเล่นด้วยนะ
สองดาว
เอาเข้าใหม่ก่อน คุณผู้ชมครับ ผมขอออกเข้าใหม่ก่อนนะ
มัน
สกิลมันบั๊กนะ ออกเข้าใหม่ก่อน
ใช่ ร้านนี้เราจะมาเอาปืนพิษยิงด่าคนตาย
ใช่ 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 มาเกรียนเด็ก เดี๋ยวจะเอาผลเกรียนเด็กกันเดี๋ยว เอาผลแสงเกรียนเด็กแล้ว
เอ้ย มันบั๊กเอ้ย
ฮะ อะไร
มันกดเดินไม่ได้ เอ้า ได้ละ
แต่มึงหันได้ไป
ไม่กดเดินไม่ได้
กดเดินอะไร
มันกดเดินแล้วมันติดอย่างเงี้ยดูนะ แล้วอีกเนี่ย
ฮะ
ได้ละ กระโดดปั๊บแม่งตก หันได้ สกิลเปลี่ยนไหม ไม่ เราจะไปหาคนที่ใช้ผลรอ โอ้ย เอ้ย กูเกลียดมึงซะเกิน เลือดมี900หรือ500เนี่ย
1,000
ไม่เกิน1,000เราจะมาดูคนที่ใช้ผลร้อน
อืม
มือใครเนี่ย
ทำนี่อะไรกันนี่นี่วะเนี่ยไอหมอนี่แหละมันใช้ผลอัปก้ารอ วัตเทอร์เมด เทอร์เมเทิร์น
ใคร ลองทำให้ดู
นี่แมวเต้นฉบับ
มึงดูของใครวะของเขาก็เคยทำคลิปเหมือนกันด้วย
ทำไม
คนไทยมีคนไทยมั่ง คนไทยเทียบเลย พี่ไม่เป็นกัน
เปิดเพลงเล่นเล่นไปด้วย เป็นไง เครื่องแม่กูเป็นไงบ้าง ปิดเครื่องยังเล่นได้ เล่นเป็น YouTube ปกตินะ ยังเล่นแบบนี้ได้อะ
เกลียนคนหรือเรามา
กดดี